every day we live every day we cry every day we die From the hope they remember they my name. Shout out all, all my and hated to try to survive hope to to name game hated the Shada I in and all ก่อนหน้าฉันเองมันยังเด็กไม่เคยเข้าใจในกฎเกณฑ์ได้เพียงแค่ทำตามความฝันแล้วระบายความผิดหวังเอามาเขียนเป็นบทเพลงเขาบอกว่าต่อแล้วจะเจ็บฉันก็เลยเลือกกำหนดเกมไม่มองกลับหลังมีแค่แผนแล้วก็พังถ้ามันพังเป็นเพราะฉันกำหนดเองก็เพราะว่าชีวิตมันหลอกมาเหมือนเล็กไม่ยอมให้ใครมากดเอ็นถ้าหากฉั ก็แค่ฝังไม่ต้องเอาฉันไปขังไว้ข้างบนมนต์รเมนอะมีศรัทธาก็แค่เดินต่อไฟผ่านเสียงัหเราะยอดของใครต่อใครทางนรกแค่เป็นเพื่อนต่อใจมันช่างเวทนาใครเป็นรายต่อไปทางที่เดินมันก็ไกลหนอกไกลยอมเอาเลือดไปแลกแต่ไม่ยอมขอใครไม่อยากทะเลาะยอมเป็นคนขอไปแต่ทำไมมันจะต่องใจ่อใจ Thank <laughs> you. ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟังไม่มีใครเอื้อไม่มีใครดันไม่มีใครเชื่อไม่มีใครนําไม่มีใครเลื่อมใสและไม่มีใครจําไม่มีใครรอดไม่มีใครยังไม่มีใครโลภไม่มีในกลางไม่มีใครชอบไม่มีใครชังไม่มีใครโทษเธอเลยไม่มีใครทําตอนนี้กูยังไม่ตายแต่ก็จวนในสมองอยากจะลืมแต่ก็ทวนสมาธิที่เคยมีมันก็รวนเพราะยังมีความสุขที่ต้องตักแล้วก็ตวงเข้าไม่ถึงความโศกแต่ละสวงได้ยินเสียงค่อยๆอดทีละคนหยิบบุหรี่ขึ้นมาต่อทีละมวนแล้วเห็นแสงรอบตัวค่อยๆดับทีละดวงเหนื่อยและ ลากายขาแข็ใจยังต้องไปอีกกี่หมื่นแสนไม่บรรยากาศกี่ชั้นกี่รำแสงไลแล้จะต้องผ่านพ้นอีกกี่เยื่อแผงใหญ่ทุกๆครั้งเงยหน้าแงนไปสอดสายตาบนฟ้าแสนไกลถามพระองค์ทรงมีแผนใดได้ประสงค์สัญญาณให้ฉันตามแสงไฟ